สวัสดีครับ พบกันกับกิ๊ฟอีกแล้วนะครับ ที่ช่องกิ๊ฟยาริสมือสองนะครับ วันนี้กิ๊ฟจะมาอธิบายรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถ Toyota Yaris Hatchback 1.2 Premium ปี 2023 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับใครที่ต้องการออกรถกับกิ๊ฟนะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการเอกชน มี statement เงินเดือนชัดเจน สลิปเงินเดือนชัดเจน เดิน statement ธนาคารชัดเจนนะครับ ออกรถกับกิ๊ฟได้เลยนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 โล แถมฟรีประกันฉุกเฉิน 1 ปีนะครับถ้าใครสนใจก็มาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 ได้เลยนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เห็นกันชัดๆเลยขับตรงมานี่คือเจอเลยนะครับ ทางขาเข้ามีนบุรีก็คืออยู่ทางฝั่งซ้ายมือเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ ด้านหน้านะครับ อย่างที่แจ้งไปทางต้นคลิปเมื่อกี้ว่ามันเป็น โฉมหน้าใหม่ Minor Change เป็นแบบ Hammerhead ฉลามหัวค้อน ดูนะครับ ว่ามันเท่ดุดันขนาดไหน มันสวยมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED Projector LED Lightning นะครับ เป็นแบบนี้แล้ว มีตัวไฟ Daytime มาให้แล้วนะครับ สำหรับตัวรุ่นพรีเมียมตัวนี้ คุณผู้ชมเห็นกันไหมครับ แสงเข้าเยอะนิดนึงเหลี่ยมสันโครงสร้างของตัวรถนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ดูโคตรสวยเลย ดูนะครับ ตัวรถสวยงามมากเลยนะครับ ดูจากโครงสร้างแล้ว เนี่ย ไม่มีตรงไหนที่ว่าบุบสลาย หรือว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากออกรถกับกิ๊ฟนะครับ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0996518360 นะครับ เนี่ยด้านข้างตัวรถดูโครงสร้างด้านข้างตัวรถนะครับ โอ้โห เป็นตัวแฮชแบ็ก5ที่นั่ง ที่กระทัดรัดมากๆเลยนะครับ ครอบครัวขนาดเล็กนี่คือได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อกันนะครับ ตัวล้อตรงนี้นะครับ ขอบล้อเป็นขนาด 15 นิ้ว เป็นอลลอย two-tone ปัดเงานะครับ เป็นอลลอย two-tone ปัดเงา เป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ ตัวปียางปี 2024 นะครับ ตัวนี้ ใหม่ๆเลยครับ แค่ปีเดียวดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับ ดูซุ้มโช้คด้านในนะครับ นี่มีสี mark สีเดิมจากโรงงานอยู่เลยครับ ตะเข็บด้านในนะครับ ตะเข็บของตัวเม็ดอาร์คนี่คือนิ่งๆเลยครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เดินปกติเลยนะครับ ดู ตะเข็บเม็ดอาร์คถือว่าสวยงามกันเลยนะครับ สำหรับตัวซุ้มโช้คล้อด้านใน โครงสร้างเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ อันนี้ฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้เก็บสีหรือว่าทำอะไรนี่คือเดิมๆมาเลย ครับ ดูของสภาพเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุ๋มไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ไฟด้านข้างก็เป็น มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้แล้ว ตัวรุ่นพรีเมียมตัวกระจกตรงนี้เขาจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวรถสวยงามมากครับ สีสวยครับ สีเทาดำคันนี้ ตัวกระจกเป็นของแท้เดิมจากโตโยต้าจากโรงงานเลยเห็นไหมครับ ได้ตัวเดิมของแท้เดิมมีคิ้วกันสาดมาให้แล้ว ครับ คือพร้อมครบจบ ซื้อสดนี่คือรับกลับบ้านได้เลยนะครับคันนี้ ชงนิดหน่อยก็คือรับกลับบ้านได้เลย ครับดู ตรงตะเข็บเม็ดอาร์คด้านในนะครับ เดินสวยๆนิ่งๆเลยครับ ไม่มีขยับเขยื้อน ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์ค สปอตยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมครับ สวยงามมาก สำหรับตัวรถ โครงสร้างเสาบีครับ ตรงนี้น็อต ไม่มีขยับเขยื้อนครับ สีเดิมจากโรงงาน เนียนๆอยู่เลยครับ ดูน็อตสีเดิมจากโรงงานไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นครับ อันนี้ครับ แผ่นเพจก็คือไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ ยังติดอยู่เดิมเหมือนเดิมนะครับ ยังปกติอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ยตัวรถปี 2023 นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มีเลข เครื่องตัวถังตัวรถ อยู่ครบชัดเจนนะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนไม่จางนะครับ ภายในนะครับ ตัวเบาะเขาจะได้เป็นเบาะหนัง สลับน้ำตาลอ่อนนะครับ เบาะหนังสีดำสลับน้ำตาลอ่อน เดินตะเข็บได้สีน้ำตาลนะครับดูตัดมี เส้นตัวนี้สวยงามเลย สวยมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าคุ้มครับถ้าใครได้ไปนะครับ นี่เบาะนี่คือตัว อันนี้เป็นแบบระบายเขาเรียกว่าเป็นช่องระบายครับก็คือแม่นั่งมันไม่อับช่วยทำให้เย็นขึ้น ประมาณนี้ ด้านใน ฝั่งประตูผู้โดยสารนะครับ มีช่องเก็บของมีที่วางแก้วน้ำใส่แก้วยาติได้นะครับ มีลำโพงมาให้ ตรงนี้ลำโพงด้านหน้าลำโพงทั้งตัวรถนะครับ จะมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ คู่ด้านหน้ามีทั้งหมด4จุดนะครับ ตรงด้านบน2ด้านบนนี้จะมี2คนละฝั่ง2จุด ฝั่งประตูคนขับ ฝั่งประตูผู้โดยสารคนละจุดนะครับ สำหรับตัวพรีเมียมรุ่นนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบหนังบุสีน้ำตาลอ่อนนะครับ สวยงาม บุนุ่มด้วยครับ สบาย นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงประตูหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านนี้ ด้านในกว้างขวางครับสำหรับด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีลำโพงมาให้ฝั่งละจุดนะครับ ฝั่งผู้โดยสาร มีทั้งหมด2จุดด้านหลัง เบาะด้านหลังนะครับ จะสามารถถ้าเป็นตัวแฮชแบ็กนี่คือเขาสามารถพับลงได้ครับ เป็น 40-60 เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับเดี๋ยวกิ๊ฟลองพับให้ดูนะครับมันจะมีสำหรับที่กดลง เพื่อที่จะดึงเบาะลงนะครับ อันนี้ปลดกระดุมก่อน ปึ๊บ สักครู่ครับ อันนี้คือฝั่ง 60 พับลงแล้วแล้วฝั่ง 40 เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันสักครู่ครับ ก็คือด้านหลังสามารถเก็บของได้ สบายๆครับ กว้างขวางมาก กระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบใส่ได้ยัดได้เลยนะครับ ครับ ก็คือพับเบาะสามารถเก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นี่ใส่จักรยานยังได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับ ดูโครงสร้าง ตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับเดินสวยงามเลยครับ คุณผู้ชม ดูครับ นี่ครับรอยครีบ robot เดิมจากโรงงาน ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีการถอด ตัวรถไม่มีการทำสีพ่นสีหรือว่าเคาะใด ๆนะครับ นี่ครับยังเดิมๆเลย ใครที่ออกรถกับกิ๊ฟนะครับ ก็คือจะมี ประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 โลแถมฟรีประกันฉุกเฉินให้1ปีนะครับ ตัวนี้ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% นะครับ ตลอดอายุสัญญา เนี่ยครับ ดูไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ไฟท้ายเป็น LED มาแล้ว ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะครับ คุณผู้ชม ทะเบียน6หพ7467เลขสวยด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูว่าเป็นไงบ้าง แบบกว้างขวางครับ ดูครับ อันนี้ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับสำหรับตัวนี้ Toyota Yaris ตัวใหม่ๆเขาจะไม่ค่อยให้ยางอะไหล่มาให้แล้ว แต่เขาจะให้ตัวชุดเติมลมมาให้แทนนะครับ ด้านในจะประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงกระจกเขาจะมีตัวไล่ฝ้ามาให้แล้ว สำหรับรุ่นนี้นี่ครับ มีตัวไล่ฝ้ามาให้แล้ว นี่มีตัวไล่ฝ้ามาให้ครับ เป็นของเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าเหมือนเดิมครับ มียาริส ประมาณนี้ตัวเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับ ประมาณนี้ เรามาดูฝั่งขวากันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ ตัวล้อครับ ตัวล้อเป็นล้ออลลอย two-tone ปัดเงานะครับ ปียางก็เป็นปียาง 2024 เหมือนเดิมครับ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลย ดอกยางคือยังลึกๆอยู่เลย ใช้งานได้อีก 2-3 ปีสบายๆครับ นี่ครับ กระจกเป็นโตโยต้าแท้เดิมจากโรงงานนะครับ แท้เดิมจากโรงงานกระจก ประมาณนี้ ประตูด้านข้างด้านหลังตรงนี้เป็นหนังบุนุ่ม สีน้ำตาลอ่อน เดินตะเข็บ เดินได้สีน้ำตาลนะครับ กระจกเป็นแบบ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนี่กระจกไฟฟ้า ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยว อย่างที่บอกกันเมื่อกี้นะครับ ว่าด้านหลังสามารถพับได้แบบ 40-60 ฝั่งนี้ก็พับได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้กดลงตรงนี้เหมือนกัน สักครู่นะครับ แบบนึงนะครับ ขออภัยไม่ถนัดทำมือเดียว โอเค ประมาณนี้ เนี่ยพับลงแล้ว จะเป็นแบบนี้เลยครับ สามารถใส่จักรยานได้ทั้งคันเลย กว้างมากๆเลยครับ เก็บของได้เยอะแยะไปหมดเลยครับสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวแฮชแบ็กที่ใครชอบเดินทางแคมปิ้งบ่อยๆนะครับ ก็คือคุ้มสำหรับตัวนี้ครับ ขนของได้เยอะเลย ในครอบครัวขนาดเล็ก ด้านหลังนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้โดยสารเขามีช่อง USB มาให้ มีช่อง USB มาให้นะครับ ประมาณนี้ ต้องขออภัยด้วยครับ มันมืดนิดหน่อยมองไม่ค่อยเห็น มีช่อง USB มาให้2ช่องแล้ว ส่วนแผ่นยางรองพื้นด้านล่างนะครับ เขาก็มีมาให้แล้ว เป็นแบบหนัง ตัวนี้มีโลโก้ยาริสมาให้แล้วด้วย นี่ครับ ประมาณนี้ สำหรับด้านหลังนะครับ มี safety belt เข็มขัด มาให้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็มีสำหรับ car seat สำหรับเด็กด้วยครับ ประมาณนี้ครับด้านใน ผมพาดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คของ ตัวฝั่งนี้กันครับ ว่าเป็นไงบ้าง ครับ สวยๆเลยครับ เดินตะเข็บแบบ ไม่มีขยับเขยื้อนใดๆเลย ยังอยู่เหมือนเดิม มีรอยครีบ robot จากโรงงานด้วยนะครับ ทุกคน นี่เหมือนเดิมครับ รอยครีบ robot จากโรงงาน ก็คือรับประกันได้เลยว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน สำหรับ คันนี้ Toyota Yaris Hatchback 1.2 Premium ปี 2023 เนี่ยครับ โครงสร้างตัวรถสวยงามมากครับ มีกล้องรอบคัน 360 องศานะครับวันนี้เดี๋ยวกิ๊ฟจะสตาร์ทรถให้ดู เดี๋ยวพาดูโครงสร้างของตัวรถก่อน นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนของตัวฝั่ง คนขับผู้โดยสารเป็นไงบ้าง เรามาดูกัน นี่ครับ confirm ได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักแน่นอนครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดินแบบ ไม่มีขยับเลยอะแบบเนียนๆเลย สภาพ สวยงามมากครับสำหรับรถคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 150,000 บาท ราคาเราขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นเองครับเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ 9,000 นิดๆสำหรับใครที่ต้องการออกคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 099-6518360 โทรมาหากิ๊ฟได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่กล้าโทรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์กันก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวกิ๊ฟทิ้งไลน์ไว้ให้ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างน็อตกันตรงนี้นะครับน็อตเสาบี ไม่มีขยับเขยื้อนเหมือนเดิมครับน็อตเดิมๆสีเดิมจากโรงงานเลย ปกติเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้สำหรับตัวโครงสร้างตัวรถ น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็คือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม นี่กระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน กระจกออโต้ฝั่งคนขับบานหนึ่งนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้ว ทีนี้เดี๋ยวกิ๊ฟสตาร์ทรถให้ฟังกันนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง โอเค เสียงรอบข้างอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นสาขาใหม่ เขากำลังทำเฟส2ด้านหลังกันอยู่ มัน ใกล้เสร็จแล้วแหละ อีกนิดนึง นี่ครับสตาร์ทรถเสียง เงียบใช่ไหม ได้ยินแต่เสียงกิ๊ฟพูดใช่ไหมครับ ตัวนี้ หน้าจอ เป็นขนาด 9 นิ้ว ทัชสกรีนสัมผัสได้ มี Apple CarPlay ต่อเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ครับผมประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยได้เลย อันนี้เมื่อกี้กิ๊ฟสตาร์ทรถปุ๊บ ตัวเพลงมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวกิ๊ฟลองเพิ่มเสียงให้ฟังดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง สักครู่นะครับ ทำแบบนี้สิ ต้องขออภัยด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับลืมกดตรงหน้าจอ เอากดตรงหน้าจอเมื่อกี้
สนับสนุนโดย B Innotech ขึ้นแท่นกับ 2 รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมสายเทคปีนี้
เห็นไหมครับ พอเรากดปุ๊บตรงหน้าจอก็ ทำงานพร้อมกัน
Good morning Master ค่ะ Welcome to Net Shining By นะคะ
ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเสียงเครื่องยนต์เสียงเครื่องเสียงเครื่องเสียงในตัวรถนะครับถือว่าโอเค ตรงนี้ตัวแอร์ปรับอุณหภูมิ เป็นแบบออโต้เลยสตาร์ทปุ๊บแอร์ติดปั๊บตัวนี้ ปรับเพิ่มลดอุณหภูมิครับ ต่ำสุดจะได้ 18 องศา ตัวนี้เป็นปรับความแรงนะครับถ้าร้อนจัดก็ปรับให้สุดไปเลย ประมาณนี้ ตัวหน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นตัวไมค์เป็นขนาดอยู่ที่ 4.2 นิ้ว เลขไมล์ทุกคนเห็นไหมครับ ปี 2023 นะ แต่ไมล์วิ่งแค่ 26,000 โล คุ้มไหมอะถ้าใครได้คันนี้ไป ผมว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ กับออปชั่นครบจัดเต็มขนาดนี้ ฝั่งนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่ามันมืด ปุ่ม เป็นแบบ push start แล้วนะครับ Engine Start มีเซ็นเซอร์ระบบแจ้งเตือนการชนเวลาถ้าเกิดเวลาถอยอย่างเงี้ย มีรถเข้ามาข้างหลังเนี่ยก็คือมันจะแจ้งเตือนการชนพอดี มี auto start auto stop มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนกันการลื่นไถล แล้วก็มีแจ้งเตือนการชนอีกประมาณนี้ ตัวรถก็ ตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ ฟังก์ชันครบจัดเต็ม ใครได้ไปก็คุ้มในราคานี้นะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยที่เบอร์โทร 099-6518360 ติดต่อกิ๊ฟเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดตัวรถมากกว่านี้ ก็เข้ามากันได้เลยที่ เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะครับ มาจากทางฉะเชิงเทราก็คือเป็นทางขาเข้ามีนบุรี เต็นท์รถจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ เจอกันง่าย ๆ เลย ทีนี้เดี๋ยวกิ๊ฟพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ ไปกันเลย อ่ะทีนี้เราก็มาในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องรถกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เสียงตัวเครื่องปี 2023 ถือว่านิ่ง เงียบเงียบมากๆเลยนะครับ ไม่ดังมันไม่ดังแบบดังจนน่ารำคาญนะครับ ทุกคน แล้วก็ตัวรถสภาพน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับ ดู ทุกคนดูครับ ใหม่ๆเลยครับ รถเหมือนเพิ่งออกมาจากศูนย์ป้ายแดงเลย ตัวเครื่องยนต์ 1,200 cc VVTiE เติมเบนซิน 95 E20 ได้ ขนาดเครื่อง 92 แรงม้า ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 099-6518360 ทุกคนดูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค ของตัวหม้อน้ำตรงนี้ยังเดิมๆครับนิ่งๆเลย ไม่มีขยับเขยื้อนเดินตะเข็บสวยงามมากๆ ไม่ขยับไม่อะไรเลยนะครับ ตัวน็อตโครงสร้างทางฝั่งนี้ ก็ ไม่ขยับเหมือนกันครับ อันนี้เป็นฝุ่นนิดหน่อยเช็ดออกได้ สีเดิมๆจากโรงงาน นี่ครับโครงสร้างตรงหัวเสาตรงด้านนี้ตรงฝากระโปรงฝั่งนี้นะครับ สีเดิมๆจากโรงงานไม่มีขยับเขยื้อนเลยครับคุณผู้ชม นะครับ ตัวฝากระโปรงรถก็คือ เดิมๆหมดเลยครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับสำหรับตัวรุ่นนี้เราสามารถเอาตัวเลขถังไปเช็คกับทางศูนย์ได้เลยนะครับ ว่ารถตัวนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมไม่มีแน่นอนรับประกันได้เลย100%นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คยัง นิ่งๆครับเดิมๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ดูครับสวยงามมากครับตะเข็บเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวน็อต ไม่มีขยับครับสีเดิมจากโรงงานตรงทุกจุดเลยครับ เรามีการตรวจสภาพรถเช็คสภาพรถถึง274 จุดของ Inspection นะครับ มีใบ cer ตรวจสอบแน่นอน 100%ถ้าใครสนใจอยากออกรถกับกิ๊ฟนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 099-6518360 ทีนี้เดี๋ยวกิ๊ฟขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ